บทที่ สิบห้า ปิติว่าจะพาเจ้าแก่ไปบ้าน พ่อว่าอย่าอยู่นานพ่อจะดุ ปิติลามานีและชูใจ เจ้าแก่ก็ลาโตและสีเทา ชูใจจะพาสีเทาไปบ้าน มานีว่าถ้าผ่านมาก็ให้แวะ มานีชี้มือให้ดูบ้าน ที่บ้านมีจำปี ปิติและชูใจว่าไม่นานจะมาแวะ แบบฝึกให้ฝึกอ่าน หนึ่ง ฝึกอ่าน ให้อ่านว่า จา นอ จาน จา นอ จาน นา นอ นาน งา นอ งาน วา นอ วาน สา นอ สาน ขา นอ ขาน ให้อ่านว่า กิ นอ กิน กิ นอ กิน บิ นอ บิน ริ นอ ริน ดิ นอ ดิน ผิ นอ ผิน หิ นอ หิน แข นอ แขน แส นอ แสน ผือ นอ ผืน คือ นอ คืน ยือ นอ ยืน โย นอ โยน โผ นอ โผน เรือ นอ เรือน เตือ นอ เตือน ปู นอ ปูน พู นอ พูน ปี นอ ปีน สอง ฝึกอ่านคำที่มีนอหนูสะกด โดยยึดเสียงผันคำที่ไม่มีตัวสะกดที่เรียนมาแล้ว ให้อ่านว่า ผานอ ผาน ผานเอก ผ่าน ผานโท พ่าน ผาน ผ่าน พ่าน บอ เอ้ย บา นอ บาน บาน เอก บาน บาน โท บ้าน บาน บาน บ้าน แผ นอ แผน แผน เอก แผ่น แผ่น โท แพ่น แผน แผ่น แพ่น โน นอ โนน โนน เอก โน่น โนน โท โน้น โนน โน่น โน้น ชือ นอ ชืน ชืน เอก ชื่น ชืน โท ชื้น ชืน ชื่น ชื้น สระอือ สระอือ เมื่อมีตัวสะกด เอาออ่างออก เอาออ่างออก ใส่ตัวสะกดแทน สาม ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ อยู่ อย่า ให้อ่านและจำเป็นคำ ท่าน ว่าน ม่าน ถ่าน ห่าน ผ่าน ร้าน บ้าน ป้าน ด้าน ค้าน ก้าน ไม้คาน เผาถ่าน ป่านนี้ ที่บ้าน สานเสื่อ เมื่อวาน ร้านค้า อย่าปีน รั้วบ้าน ชื่นบาน ผืนผ้า น่าอ่าน บ้านโน้น ค่ำคืน ยืนนาน ผ่านไป ให้ทาน อ่านดู อยู่บ้าน มีเพื่อน เรือนชาน แผ่นดิน สินค้า อย่าเล่น